ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell ของเราอีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มีสปอยคลิปนี้มีสปอยถ้าท่านไม่อยากโดนสปอยแนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูสปอยทางเราครับ และความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่พวกพระเอกเนี่ยสามารถเคลียร์เกมสามดอกจิกได้แล้วพวกเขาเนี่ยก็มีเวลาในการต่อวีซ่าในอีกสามวันครับแต่ในขณะเดียวกันโจตะเพื่อนสนิทของพระเอกเนี่ยก็กลับมาได้รับบาดเจ็บทำให้ไม่สามารถเดินทางได้สะดวกแล้วก็คล่องแคล่วเหมือนเดิมครับและเขาเนี่ยจะสามารถต่อวีซ่าของตัวเองได้หรือไม่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้กันแล้วก็ขอเชิญรับชมรับฟังกับซีรีส์เรื่อง Alice in Borderland ใน อี พี ที่สองได้เลยครับ และจาก อี พี แรกนะครับเด็กสาวปริศนาใน อี พี นั้นเนี่ยเธอมีชื่อว่ายูซุฮะเป็นเด็กสาวนักปีนเขาตามรอยพ่อของตัวเองครับเธอเนี่ยเหม่อมองท้องฟ้าที่เห็นแสงเลเซอร์นับสิบพุ่งลงมาสู่พื้นดินก่อนจะพูดออกมาว่า พ่อคะหนูจะต้องรอด ต่อจากนั้นนะครับจะตัดภาพกลับมาที่อาริสุในตอนรุ่งเช้าเขาเนี่ยได้ไปลองสตาร์ทรถที่จอดทิ้งไว้แต่ก็สตาร์ทไม่ติดครับไม่ว่าจะรถคันไหนก็ตามก็สตาร์ทไม่ติดเลยโดยหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้กลับไปหาเพื่อนที่ต่างก็แยกย้ายออกไปตามหาเบาะแสหรือของที่ใช้ได้กันมาครับแต่ทางด้านของเพื่อนๆเองเนี่ยก็ไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลยเช่นกัน และตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็รู้กันแค่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างที่ใช้พลังงานจากแผงวงจรเนี่ยใช้การไม่ได้หมดเลยตั้งแต่นาฬิกาดิจิตอลไปยันรถยนต์ครับแต่วิทยุเสาอากาศที่ไม่มี ไอ ซี ชิปเนี่ยกลับใช้การได้หรือก็คือบางทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยอาจเป็นการโจมตีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้แต่กลับไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าโทรศัพท์ที่ได้มาจากเกมเนี่ยทำไมถึงใช้การได้และทางด้านของคารุเบะนะครับในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ออกไปหาข้าวของหรืออาหารที่ใช้ได้กับซาโอริและคารุเบะเนี่ยก็ได้เจอมีดสั้นเล่มหนึ่งเขาเนี่ยก็เลยเก็บเอาไว้เผื่อใช้ในยามฉุกเฉินก่อนที่จะกลับไปรวมตัวกับคนอื่นๆครับ หลังจากนั้นนะครับทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้นั่งกินอาหารกระป๋องที่หามาได้เพื่อเติมพลังให้กับตัวเองเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้กินอะไรกันเลยตั้งแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานนักนะครับทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ถามถึงเรื่องราวของซาโอริพวกเขาเนี่ยก็เลยรู้ว่าเหตุการณ์แปลกๆนี้เนี่ยเกิดกับซาโอริก่อนพวกเขาซะอีกหรือก็คือเวลาของพวกเขาเนี่ยมันคลาดเคลื่อนกัน และสิ่งที่รู้กันในตอนนี้เนี่ยก็คือเกมนี้มันมี game master อยู่หรือก็คือมีใครบางคนเนี่ยกำลังบงการเกมนี้อยู่ด้วยแล้วก็มีการจับตาดูพวกเขาอยู่ทุกฝีก้าวหากวีซ่าหมดอายุเนี่ยก็จะโดนยิงเลเซอร์ทะลุหัวแต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นเองซาโอริเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า มีข่าวลือในบริษัทของฉันว่ามีงานจ้างจากบริษัทไอทีฝั่งยุโรปและมีการทดลองสร้างโลกเสมือนใน วี อาร์ ที่เหมือนกับโลกความเป็นจริงทุกระเบียดนิ้ว แต่พอได้ยินแบบนั้นนะครับอลิสุเนี่ยก็พูดขึ้นว่า แผลไฟไหม้ของโจตะแบบนั้นคงไม่ใช่ วี อาร์ หรอก พอตกดึกนะครับคารูเบะเนี่ยก็ได้คุยกับอลิสุกันสองคนว่า เกมหน้าเราลงเล่นเกมกันสองคนไหมเพื่อให้ชินกับเกมพอพวกเราเนี่ยต้องเคลียร์เกมให้ได้ทั้งที่โจตะเนี่ยเจ็บขาอยู่ถ้าลำพังแค่เราสองคนเคลียร์เกมนี้ไม่ได้ต่อไปเราก็ปกป้องโจตะไม่ได้ที่สำคัญเราต้องหาหมอให้โจตะจากในเกม อาริสุนะครับก็ตกลงตามที่คารุเบะบอกเพราะเขานะครับคิดว่าถ้าลงเล่นเกมอาจพอจับแนวทางของเกมได้มันเนี่ยต้องมีลักษณะเฉพาะของ game master อยู่แน่นอน หลังจากนั้นนะครับอาริสุกับคารุเบะเนี่ยก็ได้เข้าร่วมเกมที่ถูกจัดขึ้นในอพาร์ตเมนต์โดยที่ซาโอริเนี่ยอยู่ดูแลโจตะในที่พักเพราะโจตะเจ็บขามากจนไม่สามารถเดินได้และในเกมนี้นะครับมีคนลงเล่นเป็นจำนวนมากรวมถึงยูซุฮะเด็กสาวนักปีนเขาเนี่ยก็ร่วมเล่นด้วยเช่นกันฝ่ายอาริสุนะครับพยายามมองไปรอบด้านและเขาเนี่ยก็ได้สะดุดตาเข้ากับผู้ชายใส่ฮู้ดผมสีเงินที่เท้าของเขาเนี่ยได้เหยียบสายชาร์จแบตเครื่องเล่นเทปอันเล็กเอาไว้ครับไม่นานนักเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งมันนะครับบอกว่าปิดรับลงทะเบียนและผู้เข้าร่วมเล่นเกมทั้งหมดเนี่ยมีสิบสามคนครับ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีผู้ชายแปลกหน้าใส่หมวกถามอาริสุขึ้นมาว่า ไอ้นี่มันคืออะไรเหรอคือคือผมไม่รู้อะไรเลยอะ อาริสุเองเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าเกม แต่ยังไม่ทันที่อาริสุจะได้พูดจบครับคารุเบะเนี่ยก็ได้บอกอาริสุว่า อย่าดีกว่าผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยจะเป็นตัวถ่วงเราเปล่าๆสิ้นเสียงคารุเบะเสียงในโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งและประกาศเตือนเนี่ยก็ได้แจ้งขึ้นว่า ระดับความยากห้าโพดำ ทำเอาคารุเบะกับพระเอกเนี่ยงงไปตามๆกันครับว่าทำไมเลขไพ่และสีเนี่ยมันเปลี่ยนไป ฝ่ายผู้ชายอีกคนที่อยู่ข้างคารุเบะที่มีชื่อว่านีโตเบะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า มันเป็นเกมใช้กำลังน่ะพลังกายจะตัดสินแพ้ชนะปกติแล้วนะไพ่จะเป็นตัวบอกลักษณะของเกมดอกจิกเป็นแนวร่วมมือกันข้าวหลามตัดแนวใช้สมองส่วนโพแดงเนี่ยเป็นเกมหักหลังที่จะเล่นกับหัวใจคนส่วนหมายเลขเนี่ยก็คือระดับความยากไงล่ะยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเคลียร์ได้ยากมากเท่านั้น ไม่นานนักนะครับเสียงในโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังต่อขึ้นว่า เกมวิ่งไล่จับกติกาก็คือให้ทุกคนหนีจากยักษ์ไปให้ได้เงื่อนไขการเคลียร์เกมค้นหา safe zone ที่อยู่ในห้องแห่งหนึ่งของอาคารนี้ถ้าทำได้ภายในเวลาที่กำหนดจะถือว่าเคลียร์เกมเวลาที่กำหนด ยี่สิบ นาทีเมื่อครบ ยี่สิบ นาทีระเบิดเวลาที่อยู่ในอาคารจะระเบิดขึ้น ตัดไปที่ทางด้านของโจตะและซาโอริกันบ้างครับในตอนนี้เนี่ยโจตะกำลังสวดภาวนาขอร้องให้ทุกคนปลอดภัยซาโอริเนี่ยก็เลยเข้ามาคุยกับโจตะว่า เธอเชื่อในตัวพระเจ้าเหรอนายคิดว่าเพื่อนของนายจะพาไปเล่นเกมต่อไปเหรอ แต่โจตะเนี่ยก็บอกตอบกับซาโอริไปว่า เจ้าพวกนั้นมันต่างออกไปครับ ซาโอริเนี่ยก็เลยพูดต่อว่างั้นนายเนี่ยจะยอมตายเพื่อเพื่อนได้เหรอฝ่ายโจตะก็นิ่งคิดไปสักพักใหญ่แล้วก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามของซาโอริไปแทน และทางด้านของอาริสุกับคารุเบะในตอนนี้เนี่ยเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกสองนาทีทุกคนเนี่ยต่างแยกย้ายกันออกไปอยู่แต่ละชั้นของอพาร์ตเมนต์และผู้ชายใส่ฮู้ดผมสีเทาเนี่ยก็เลยอยู่ในมุมหนึ่งของชั้นสูงสุดเพื่อที่จะสังเกตการคนอื่นๆได้ครับและแล้วนะครับเกมเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นเวลาเนี่ยเริ่มนับถอยหลังลงและยักษ์เนี่ยก็ได้ออกตัวแล้วและยักษ์ที่พูดถึงเนี่ยก็คือคนตัวสูงใส่ชุดคลุมทั้งตัวแล้วก็ใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าเอาไว้อยู่ครับและมันเนี่ยก็มีปืนและไล่ยิงทุกคนที่มันเจอทั้งหมด และเมื่อเสียงปืนได้ดังขึ้นฝ่ายอาริสุกับคารุเบะที่สงสัยว่ามันเป็นเสียงอะไรจึงได้เดินไปตามเสียงแล้วก็ได้เจอกับยักษ์ที่เพิ่งยิงคนทิ้งมาพอดีทำให้พวกเขาเนี่ยต้องวิ่งหนียักษ์ลงไปที่ชั้นล่างกันต่อจนไปแอบอยู่ในซอกหนึ่งของชั้นหนึ่งครับทำให้พวกเขาเนี่ยก็ได้ทำสำเร็จยักษ์เนี่ยเดินผ่านพวกเขาลงไปยันชั้นต่อไป ทางด้านของโจตะในตอนนี้นะครับซาโอริเนี่ยกำลังรุกเขาอย่างหนักเธอเนี่ยจูบโจตะพลางบอกเขาว่า เราเป็นคนคล้ายกันมาสนิทกันไว้เถอะนะ สิ้นเสียงของเธอเนี่ยเธอก็ได้ถวายตัวมีอะไรกับโจตะไประหว่างที่มีอะไรกันเนี่ยโจตะก็ได้หวนนึกถึงสมัยที่ตัวเองยังเด็กแม่ของเขาเนี่ยได้พาเขาเข้าไปยังลัทธิที่เธอคลั่งไคล้แม่ของโจตะนะครับได้ถวายเงินให้กับลัทธินั้นเป็นจำนวนมากแต่ไม่เพียงแค่นั้นเธอเนี่ยยังถวายตัวให้กับเจ้าของลัทธิอีกทำให้นี่เนี่ยเป็นเรื่องฝังใจของโจตะมาจนถึงตอนนี้ครับ กลับมาที่ทางด้านของอาริสุและคารูเบะในตอนนี้เนี่ยพวกเขาพยายามไล่เปิดห้องเพื่อหา safe zone แต่หายังไงเนี่ยก็หาไม่เจอเลยครับฝ่ายอาริสุที่นึกอะไรออกเนี่ยก็ได้รีบวิ่งไปตามทางเดินของชั้นพลางตะโกนบอกทุกคนที่ยังรอดว่า ทุกคนตอนนี้เนี่ยยักษ์อยู่ตรงกลางของชั้นสองมันมองไม่ค่อยเห็นเพราะใส่หน้ากากอยู่ให้ทุกคนเนี่ยคอยบอกตำแหน่งของยักษ์แล้วก็ตามหา safe zone ด้วยกันเถอะ ฝ่ายยูซุฮะนะครับที่ได้ยินพระเอกตะโกนแบบนั้นเธอเนี่ยจึงได้ตะโกนบอกทุกคนกลับไปว่า ตอนนี้ยักษ์อยู่ตรงกลางชั้นสี่ใครอยู่ตรงนั้นเนี่ยรีบหนีด่วนเลย ส่วนผู้ชายปริศนาผมเทาใส่ฮู้ดเนี่ยก็ได้แปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เพราะสิ่งที่อาริสุพูดนั้นถือว่าเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยทีเดียวและยูซุฮะเองเนี่ยก็ได้โชว์ skill ปีนป่ายระหว่างชั้นของตึกให้เขาได้เห็นครับถือว่าน่าสนใจสำหรับเขามากเลยทีเดียว และแล้วเสียงในโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งเพื่อที่จะแจ้งเตือนว่า เกมจะจบลงในอีกแปดนาทีขณะนี้มีผู้รอดชีวิตเจ็ดคน ส่วนอาริสุกับคารุเบะเขาเนี่ยได้เดินอยู่ชั้นล่างของยักษ์แต่แล้วจู่ๆยักษ์ก็ได้ยิงลงมาที่ชั้นของพระเอกเพื่อยิงไปที่ผู้ชายใส่หมวกที่เป็นผู้เล่นใหม่ทำให้อาริสุเนี่ยค่อยๆคลานไปช่วยผู้เล่นใหม่ให้รอดออกมาจากตำแหน่งยิงของยักษ์ในจังหวะที่ยักษ์เปลี่ยนแม็กกระสุนปืนจนสำเร็จครับพวกเขาเนี่ยก็ได้พากันวิ่งลงไปยังชั้นล่าง แต่คารุเบะเองเนี่ยก็ได้หยุดฝีเท้าลงแล้วก็ได้บอกกับอาริสุว่า นายไปก่อนเลยฉันจะหยุดยักษ์นั่นไว้เอง แต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีผู้ชายหัวเกรียนที่ชื่ออังุนิที่แลดูเก่งการต่อสู้เหมือนเคยเป็นทหารเก่ามาก่อนก็ได้เข้ามาบอกทั้งคู่ว่า อย่าไปกลัวยักษ์มันก็คนเหมือนกันเจ้าคนตัวเล็กนั่นไปหา safe zone ซะส่วนเพื่อนของนายมากับฉันเราจะล่ายักษ์กัน ฝ่ายอาริสุนะครับก็ได้สังเกตเห็นสร้อยข้อมือของอังุนิและเพื่อนของเขาเนี่ยว่ามันเป็นสร้อยที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะแล้วก็เป็นแบบเดียวกันซึ่งมันเนี่ยค่อนข้างน่าสงสัยเป็นอย่างมากครับ แต่พอในตอนนี้เนี่ยมันไม่มีทางเลือกมากนักอาริสุเองเนี่ยจึงได้ตอบตกลงกับความคิดของอังุนิแต่แล้วไม่นานนักยูซุฮะเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นมาจากชั้นล่างเพื่อบอกกับทุกคนว่า เช็คชั้นห้าทางทิศใต้กับชั้นหกทางตะวันออกกับใต้แล้วแยกไปหา safe zone กันเถอะ อาริสุเนี่ยจึงได้บอกยูซุฮะว่า มีชั้นหนึ่งกับสองที่ยังไม่ได้เช็คยูซุฮะนะครับก็เลยอาสาจะไปเช็คให้ส่วนอาริสุเนี่ยก็แยกไปเช็คที่ชั้นเจ็ดแทน และทางด้านของคารุเบะในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำตามแผนที่อังุนิได้วางเอาไว้คือให้เพื่อนของอังุนิเนี่ยล่อยักษ์มาในมุมที่คารุเบะและอังุนิดักรอเอาไว้อยู่เพียงแต่ในตอนที่เพื่อนของอังุนิล่อยักษ์มานั้นเขาก็ปล่อยให้ยักษ์ฆ่าเพื่อนของเขาทิ้งครับจนยักษ์เนี่ยเดินไปต่อแล้วก็ได้เจอเข้ากับคารุเบะที่แอบอยู่อังุนิเนี่ยก็ได้พุ่งตัวออกมาแล้วก็เข้าต่อสู้กับยักษ์แล้วก็ช่วยเหลือคารุเบะเอาไว้ทั้งสองเนี่ยพยายามต่อสู้กับยักษ์จนสามารถปัดปืนของยักษ์ให้ตกลงไปได้ เพียงแต่ว่ายักษ์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปืนครับมันเนี่ยมีมีดยาวที่ซ่อนเอาไว้ด้วยทำให้คารุเบะที่หลบไม่ทันโดนมีดของยักษ์เฉือนเข้าไปที่ท้องอย่างจังอังุนิเนี่ยก็เลยรีบเข้ามาช่วยคารุเบะเอาไว้และต่อสู้กับยักษ์ด้วยการต่อยมือเปล่าเข้าไปที่หน้าแบบไม่ยั้งครับจนยักษ์เนี่ยก็ได้ล้มลงไป ทางด้านของอลิสุในตอนนี้เนี่ยเขาก็หา safe zone ที่ชั้นเจ็ดไม่เจอจึงพยายามคิดว่า safe zone เนี่ยจะหาได้จากที่ไหนและเขาเนี่ยก็นึกขึ้นได้ตอนที่ยักษ์ยิงผู้เล่นใหม่ทำไมยักษ์ถึงเลือกยิงจากที่ไกลแล้วก็ยิงไม่โดนประตูพระเอกเนี่ยจึงได้รีบวิ่งไปที่ห้องนั้นทันทีครับพอดีกันกับที่ชายหัวเทาใส่ฮู้ดเนี่ยเดินเข้ามาเพราะเขาเองเนี่ยก็รู้คำตอบว่าห้องนี้คือ safe zone เพียงแต่ก่อนที่พระเอกจะเปิดเข้าไปเขาเนี่ยก็นึกเอะใจแล้วก็ได้พูดขึ้นว่า ทำไมยักษ์ไล่ฆ่าเราทั้งที่ดักรอตรงนี้ก็ได้ แต่ชายหัวเทาใส่ฮู้ดเนี่ยก็บอกอลิสุว่า ยังมีเรื่องที่เราไม่รู้สินะแต่ก็คงต้องเปิดแล้วล่ะเวลามันเหลือแค่สามนาที ทำให้อลิสุนะครับตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปและมันเนี่ยก็ได้เปิดออกห้องนี้นะครับเป็น safe zone อย่างที่เขาคิดเอาไว้แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งนะครับที่ต้องเปิดเข้าไป แต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มียักษ์โผล่เข้ามาทางด้านหลังของทั้งคู่ครับฝ่ายอลิสุเนี่ยก็เลยรีบผลักชายหัวเทาออกเพื่อหลบหลีกกระสุนชายหัวเทาเนี่ยก็เลยรีบเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าที่ทำจากเครื่องเล่นเทปที่ชาร์จไฟก่อนเริ่มเกมเนี่ยมาช็อตใส่ยักษ์จนยักษ์เนี่ยล้มลงแต่ยักษ์เนี่ยก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์หรอกครับมันนะครับกราดยิงทั้งคู่ไปทั่วทำให้อลิสุเนี่ยรีบเปิดประตูเข้าห้องด้านในส่วนชายหัวเทาเนี่ยก็รีบพุ่งตัวออกจากห้อง safe zone ไป ฝ่ายอลิสุนะครับที่เข้ามาในห้องได้ก็ได้เห็นปุ่มด้านบนสองด้านพร้อมกับกระดาษที่เขียนเอาไว้ว่า ปิดปุ่มพร้อมกันได้เกมจะจบลง พระเอกนะครับก็เลยรีบตะโกนบอกคนที่เหลือว่า ใครก็ได้มาที่นี่ทีต้องใช้สองคนในการเคลียร์เกม แต่ไม่นานนักเนี่ยยักษ์ก็ได้พังประตูแล้วก็เดินเข้ามาอาริสุนะครับพยายามต่อสู้ยื้อแย่งปืนกับยักษ์ซึ่งนั่นนะครับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ยูซุฮะเนี่ยปีนเข้าห้องมาจากทางด้านหน้าต่างพอดีชายหัวเทาเนี่ยก็เลยโยนเครื่องช็อตไฟฟ้าให้กับยูซุฮะแล้วเธอเนี่ยก็ใช้มันช็อตยักษ์จนล้มลงครับก่อนที่พระเอกกับยูซุฮะเนี่ยจะรีบกระโดดแปะปุ่มทั้งสองด้านเพื่อหยุดเกมในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ระเบิดเนี่ยจะถูกจุด และแล้วนะครับเสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมประกาศเตือนที่แจ้งขึ้นว่า เกมเคลียร์ขอแสดงความยินดี สิ้นเสียงโทรศัพท์นะครับยักษ์ที่ถูกเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตจนล้มลงแล้วก็หน้ากากหลุดออกเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาโดยสีหน้าหวาดกลัวก่อนที่จะถูกปอกคอที่ล็อกเอาไว้ระเบิดจนตัวตายทำเอาอลิสุตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเป็นอย่างมากครับและทางด้านของคารุเบะเขาเองเนี่ยก็ตกใจกับภาพที่เห็นเช่นกันเพราะยักษ์ทางฝั่งของเขาเองเนี่ยก็ถูกระเบิดคอไปเขานะครับถามอังุนิขึ้นว่า เจ้าพวกนี้เองก็ถูกบังคับให้เล่นเกมงั้นเหรอ แต่อางุนนี้นะครับก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปเขานะครับทำเพียงแค่ค้นข้าวของที่จำเป็นบนตัวของยักษ์ ฝ่ายคารูเบะนะครับที่ยืนช็อกกับภาพที่เห็นอยู่นั้นจู่ๆเนี่ยเสียงวอกกี้ทอกกี้ก็ได้ดังขึ้นจากศพของเพื่อนอางูนี้ครับและเสียงนั้นเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า ได้คำตอบมาแล้วจงกลับไปที่บีช แต่พอคารูเบะเนี่ยจะหันหน้าไปถามอางูนี้เขาเนี่ยก็ได้หายตัวไปซะแล้วก่อนที่ อี พี สองเนี่ยจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ และเพื่อนๆนะครับก็สามารถติดตามเรื่องราวของ Alice in Borderland ว่า Beach เนี่ยคืออะไรและคำตอบเนี่ยคืออะไรพวกเขาที่มีสร้อยข้อมือเนี่ยเป็นใครกันแน่ได้ใน Alice in Borderland ใน อี พี ที่สามครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งนะครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมี Fan page Facebook กันแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์เพจด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ไอวอนนาเทล เนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ